น่ากิน นี่เอาครัวซองไหม เอาครัวซองสิ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวโรงแรมนะคะ ที่เรามาพักในทริปเชียงใหม่ครั้งนี้นะคะ ครั้งนี้เรามาพักที่โรงแรมชื่อว่าพอดาวดึงส์ พอ ดาวดึงส์ เพราะว่าเขาอยู่แถววัดดาวดึงส์นะคะ โรงแรมจะอยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่ นี่ ห้องที่เราจองเป็น เตียง king size ใช่ไหม เตียงเดี่ยว king size นี่คือภายในห้องนะคะ ห้องก็กว้าง นี่มีส่วนของระเบียง ก็จะมีส่วนแบบที่เป็นวิวเมือง แล้วก็วิวแบบสระว่ายน้ำอะนะคะ ของโรงแรม อันนี้เราจองเท่าไหร่นะ Agoda พันต้นๆใช่ปะ 1,100 1,200ประมาณนี้นะคะ รวมอาหารเช้าด้วย เตียงก็นอนสบายนะคะ นอนแล้ว อันนี้มารีวิววันใกล้จะกลับละ ของก็จะเยอะหน่อย ฮิฮิ <laughs> นี่ อันนี้ลบผ่านไป นี่เป็นโซนห้องน้ำ อ่างล้างหน้า
อ่างล้างหน้าเขาอยู่นอกห้องน้ำ
อยู่นอกห้องน้ำแบบนี้ แต่โรงแรมสะอาดนะคะ โรงแรมใหม่ ใหม่เนาะ สะอาดแล้วก็นอนสบาย
อืมสะอาดเลย ห้องกว้าง
กว้าง มีห้องน้ำ ก็ดีนะ โดยรวมแล้ว โอเคไหม
ดีห้องใหม่ กว้างแล้วก็สะอาดแล้วก็น้ำแรงดี
น้ำอาบสบาย
อาบน้ำสบายมาก
ใช่
น้ำแรงน้ำอุ่น แล้วก็เงียบนะเงียบความเงียบนี่ใช้ได้เลย ไม่ค่อยเสียงดังเท่าไหร่
ไม่พลุกพล่านแต่ว่า
เออ
location นี่คือแบบจะอยู่ในเข้ามา
ในเขาเรียกว่าโซนเมืองเก่า
ใช่ แต่หมายถึงว่าตัวที่ตั้งโรงแรมอ่ะจะอยู่ในเหมือนกับชุมชนอ่ะเหมือนซอยบ้านคนอ่ะ
ออกมาซอย
ก็ประมาณนี้นะคะ โอเค สนใจลองมาพักได้นะคะ เชียงใหม่จ้า